คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน นายกอุ๊งอิ๊งกลัวอะไร กาสิโนคือบ่อนการพนัน รัฐบาลเปิดบ่อนกาสิโนก็เท่ากับว่ารัฐบาลเป็นนักเลงคุมบ่อน มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะไปหมด ยังไม่คิดจะทำ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้เรียกร้องให้เปิดบ่อนสักหน่อย ตอนหาเสียงก็ไม่เคยมีนโยบายนี้นะ เห็นแต่ว่ามีเกียรติ มีกลิ่น มีศักดิ์ มีสี มีกระเทียม เนี่ย เป็นเสียงจากคุณสุรชัย จันทิมาธร หรือหงาคาราวานศิลปินแห่งชาติ จะใช่หนึ่งในกลุ่มของทุนสีเทาเจ้ามือบ่อนใหญ่จ้องล้มบ่อนกาสิโนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ตามที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลอ้างจากแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนกับที่ไม่รู้ว่าจากนี้จะมีเสียงของนักร้อง นักแสดงและดาราท่านไหน ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องบ่อนกาสิโน ตามศิลปินเพื่อชีวิตของแท้บ้างหรือไม่ โดยเฉพาะเสียงจากคุณโน้ตอุดมแต้พานิชจะคิดเห็นประการใด อยากดู อยากรู้ อยากฟังเดี่ยวไมโครโฟนขึ้นมาแล้วสิ แล้วรู้ไหมนายกแพทองธารชินวัตรกลัวอะไรไม่สุดในตอนนี้ ไม่ต้องเสียเวลาเดาหรือคิดให้ปวดหัว ผมตอบให้เลยก็ได้ เธอกลัววันพฤหัสบดีครับ ทำไม อ่านที่คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมสภาเอาเถอะ วัตถุประสงค์ของการตั้งกระทู้ถามคือการนำเรื่องเร่งด่วนที่เป็นที่สนใจของประชาชนในขณะนั้น และเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สสต้องการมาถามจึงเกิดกระทู้ด่วนตามข้อบังคับ แต่ถ้าหากเป็นกระทู้ด่วนและผู้ตอบ ซึ่งหมายถึงนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบในวันนั้น เหตุการณ์ก็ไม่เป็นเรื่องเร่งด่วน กระทู้ถามจึงไม่มีประโยชน์ตามข้อบังคับ ผมขอยืนยันว่าวัตถุประสงค์ของกระทู้ถามสดนั้น เป็นกระทู้ที่ผู้ถามถามรัฐบาลรัฐบาลผู้มาตอบ เพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่ถ้าไม่มาตอบเลื่อนไปก็ไม่เป็นกระทู้สด เข้าใจรัฐบาลว่ามีเรื่องเยอะ แต่วันพฤหัสบดีวันเดียวใน1สัปดาห์ ซึ่งมีเรื่องกระทู้สดและกระทู้ทั่วไป เป็นเรื่องที่คณะรัฐบาลต้องให้เวลากับสภาครับ ในรอบ1สัปดาห์มีอีกตั้ง6วันที่นายกแพทองธารสามารถจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมตรวจงานชาวบ้านตามต่างจังหวัด แต่ไม่ท่านเจาะจงเลือกเอาวันพฤหัสบดีที่มีการประชุมตอบกระทู้ในสภาไปพบชาวบ้าน เพื่อที่จะหัดพูดภาษาเหนือ ภาษาอีสาน ภาษาใต้ ภาษายาวี และเซลฟี่หนุกหนานเบิกบานอุรา อย่างลงไปยะรานราธิวาสยกเว้นปัตตานีบ้านผมเมื่อวันก่อน ไม่รู้ว่าท่านจะลงไปทำไม สื่อมวลชนที่ตามไปก็ไม่เห็นจะมีข่าวสลักสำคัญอะไรนำเสนอ นอกจากไปเดินให้เจ้าหน้าที่ยกมือไหว้แล้ว ก็มีภาพหัดพูดภาษายาวีทักทายชาวบ้าน และเซลฟี่ถ่ายรูปกับนักเรียนและประชาชนที่มาต้อนรับเท่านั้น แบบนี้จะไม่ให้ผู้คนเขานินทาว่าการลงพื้นที่เพื่อหนีการตอบกระทู้ถามสดได้อย่างไร ถ้ากลัววันพฤหัสจนขี้ขึ้นสมอง แนะนำลองปรึกษานายทักษิณผู้เป็นพ่อเป็นไง เพื่อบางทีจะเกิดความคิดแก้ปัญหา ไม่ต้องมีวันพฤหัสบดีก็ได้ อย่าทำเป็นเล่นไป บุคคลพิเศษยิ่งใหญ่เป็นพ่อทุกสถาบันน่ะ จะทำอะไรใครก็อย่าได้คิดขวาง ดูอย่างการไปปราศัยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ที่จังหวัดนครพนมสิ ในฐานะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี และได้รับพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณให้ตนได้กลับมารับใช้ประชาชน จึงต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้บ้านเมืองเราอยู่อย่างมีความสุข กี่เวทีแล้วที่พูดประโยคลักษณะนี้ กกต.ยังสบายดีอยู่ใช่ไหม คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน